สวัสดีเพื่อนพ้องและน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือ 10 อันดับเกมน่าเล่นมาใหม่บนมือถือนะ คือถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมมาใหม่หรือว่ากำลังตามหาเกมมาใหม่ก็ดูเกมจากคลิปนี้ได้แล้วครับผม ชื่อเกมและการดาวน์โหลดเนี่ยคือสามารถดูได้ในช่องคอมเมนต์แล้วครับผม ซึ่งในอนาคตเนี่ยคือจะมีเกมน่าเล่นคือมาใหม่คือเยอะมากๆแล้วผมไม่จะเป็นเกมจาก PC ต่างๆ คือเยอะมากๆเลย ถ้าคุณไม่อยากพลาดก็กดติดตามไว้ได้เลยนะ โอเค let's go เกมอันดับที่ 10 Solo Leveling ครับผมสำหรับใครที่ชอบอนิเมะเรื่องนี้ต้องบอกกันว่าตอนนี้มาเป็นเกมแล้วนะ ต้องบอกว่าเกมนี่คือทำออกมาได้เจ๋งมากๆครับผม ซึ่งจะมีการต่อสู้แบบอลังการการสร้างเลยนะ ซึ่งแน่นอนนี่เป็นอนิเมะที่ดีมากสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็ลองไปดูได้นะ แต่สำหรับเพื่อนคนไหนที่ดูจบแล้วก็อยากดูต่ออะไรเงี้ยก็ <laughs> ถ้าไม่อยากรอก็เอาเกมนี้ไปเล่นก่อนได้ครับผม ซึ่งเกมมันคืออารมณ์คล้ายเกมสำรวจ dungeon เลยก็ว่าได้นะซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถบังคับตัวละครได้อย่างอิสระแล้วก็ผม ที่สำคัญในเกมก็คือเป็นเกมภาษาไทยด้วยนะคุณภาพกราฟิกในเกมเนี่ยคือสวยงามอลังการการสร้างมากเลยครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมอะไรไม่อยู่แล้ว แล้วก็ชอบในเกมต่อสู้แบบบู๊แหลกก็นี่เลยเป็นเกมที่ภาพสวยจ้านมากๆเลยนะเคยเล่นเกมนี้เหมือนเราดูอนิเมะไปด้วยเลยก็ว่าได้ครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมมาใหม่ด้วยนะเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้ไหนครับผม เกมอันดับที่ 9 Call of Duty Warzone Mobile ครับผม ซึ่งสำหรับใครที่รอคอยเกมนี้อยู่ต้องบอกกันว่าตอนนี้คือคุณสามารถเล่นได้แล้วนะ ซึ่งแน่นอนเกมนั่นคือเดิมทีนำมาจะไปฟอร์มอื่นมาก่อนครับผม แต่ว่าตอนนี้มีบนมือถือแล้วนะ ซึ่งเกมมันคือเป็นเกมแนว Battle Royale ครับผมคือแน่นอนเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะ ความเจ๋งของเกมนี้คือ ถ้าเราตายปุ๊บเนี่ยคือเราสามารถพิสูจน์ตัวเองแล้วกลับมาที่สนามได้อีกครั้งครับผมเป็นเกมที่เจ๋งมากๆเลยนะ ซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยคือจะมีตัวละครคือเยอะมากๆครับผมและภาพกราฟิกในเกมเนี่ยคือสวยงามอลังการการสร้างมากๆเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช่ไหนนะ เกมอันดับที่ 8 Zombie State ครับผม คือถ้าคุณเนี่ยชอบในเกมแนวยิงปืน แต่ว่าอยากได้เกมแนวยิงผีดิบซอมบี้ก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งเกมมันคือภาพกราฟิกในเกมเนี่ยค่อนข้างสวยอลังการเลยนะ เพราะงั้นสำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยอยากได้เกมแนวที่เราสามารถเล่นมาเพลินข้ามเวลาได้ หรือว่าอยากได้เกมแนวยิงซอมบี้ที่มีซอมบี้หลากหลายสายพันธุ์เลยก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะ เป็นเกมออนไลน์ต้องใช่ไหนครับผม เกมอันดับที่ 7 Death Stranding ครับผม คือถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมได้อยู่แล้วใน PC อะไรงี้ก็ ตอนนี้คือต้องบอกคุณก่อนว่ายินดีมากๆแล้วครับผม เพราะว่าตอนนี้มาบนมือถือแล้วครับผม ซึ่งต้องบอกคุณก่อนว่าเกมนี่คือภาพกราฟิกในเกมเนี่ยคือสวยงามอลังการงานสร้างมากๆเลยนะ คือเราจะรับบทบาทเป็นคนส่งพัสดุครับผม คือแน่นอนจะมีหลากหลายอย่างให้เราได้ทำมากๆแล้วครับผม ซึ่งสำหรับใครได้ชอบเล่นเกมแนวผจญภัยแนวเนื้อเรื่องก็นี่แล้วครับผมเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะ คือในเรื่องจะเข้มข้นแล้วก็มันมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบในเกมต่อสู้หรือว่าอยากได้เกมแนวที่มีฉาก cutscene เยอะกันนี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะ คือจะชอบในเรื่องในเกมนี้เหมาะเลย แต่ว่าถึงแม้เกมนี่คือจะน่าเล่นมากแค่ไหนก็ตามแต่คุณภาพกราฟิกในเกมมันคือหนักพอสมควรนะ ถ้าจะเล่นเกมนี้ก็เตรียมมือถือที่มีสเปคระดับหนึ่งก็ผมเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ 6 Record ครับผม นี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าเล่นมากๆเลย คือถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมยิงปืนมากกว่า หรือว่าอยากได้เกมใน FPS แบบภาพสวยสมจริงเลยก็ <laughs> นี่เลยครับผม ซึ่งอันนี้คือตามในตัวเกมแล้วผมอยากให้คุณเห็นตอนนี้คือมันจะมีความสมจริงมากๆไงลองไปเล่นดูครับผม ซึ่งในเกมก็คือแน่นอนเราสามารถเล่นกับคนอื่นได้นะคือจะมีห้องให้เราสุ่มอะไรอย่างนี้แน่นอนว่าเกมก็คือด้วยความที่เป็นเกมยิงปืนอยู่แล้วก็จะมีอาวุธหลากหลายอย่างให้เราได้ใช้มากๆแล้วผมคือมันจะเป็นความสมจริงไม่ใช่แค่ในภาพกราฟิกอย่างเดียวแต่ว่าการยิงต่างๆของเกมมันคือมันจะสมจริงมากๆคือโดนไม่กี่นัดก็ตายแล้วอะไรอย่างนี้ ซึ่งมันจะมีความยากนิดนึงแต่ว่าก็มันนะถ้าคุณชินมือแล้วคือมันจะมันมากๆแล้วก็ผมแน่นอนเกมนี้เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆแล้วก็ผมสำหรับใครที่สนใจแล้วก็กำลังมองหาเกมยิงปืนที่เราสามารถเล่นตอนว่างได้ก็นี่เลยเป็นเกมออนไลน์ต้องใช่ไหมนะ เกมอันดับที่ 5 One State RP Life Simulator ก็ผม คือถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมแนว GTA Roleplay ก็นี่แล้วก็ผม ตอนนี้คือเกมแนว GTA ออนไลน์ที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนคือมีเยอะมากๆครับผมนี่เป็นหนึ่งในเกมที่น่าสนใจนะ ซึ่งแน่นอนเกมมันคือ map ค่อนข้างกว้างใหญ่ครับผมคุณภาพกราฟิกในเกมเนี่ยคือจะสวยงามอลังการมากๆเลยนะ และที่สำคัญเนี่ยคือเราสามารถเล่น roleplay หรือว่าสวมบทบาทเป็นตัวละครอะไรก็ได้เลยครับผมแน่นอนเกมเนี่ยคือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะของเล่นคือเยอะมากๆเลยเป็นเกมออนไลน์ต้องใช่ไหมนะ เกมอันดับที่ 4 Star Wars Hunters ครับผม คือถ้าคุณเนี่ยเป็นแฟนของ Star Wars และเป็นสาวกของ Star Wars อยู่แล้วก็นี่นะก็ผมมาเป็นเกมแล้วนะ ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือแน่นอนจะมีตัวละครจาก Star Wars เนี่ยคือเยอะมากๆครับผม คือเราสามารถเลือกตัวละครที่เราชอบได้ แล้วก็เอาไปต่อสู้กับคนอื่นครับผม คือแน่นอนเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมเกมนี้ ซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยคือจะมี skill แล้วก็จะมีความสามารถเฉพาะด้วยครับผม คือมันจะอลังการมากๆเลยนะ ตัวละครเยอะมากๆด้วย ซึ่งสำคัญเนี่ยคือคุณภาพกราฟิกในเกมเนี่ยคือจะสวยงามมากๆแล้วก็ผม คือถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมมาต่อสู้แบบมันบุแหลกเลยก็ <laughs> นี่เลยครับผม ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีลูกเล่นเยอะพอสมควรนะคือถ้าคุณชอบในเกมนั้นแต่เราสามารถใช้ skill ในการต่อสู้หรือว่าฆ่าฟันคนอื่นได้ก็นี่เลยครับผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบ Star Wars อยู่แล้วเกมนี้คือจะแนะนำเป็นพิเศษแล้วครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้ต้องบอกเราภาพสวยอลังการพอสมควรเลยนะเล่นคนเดียวก็มันอยู่แล้วแต่เรายังสามารถจับคู่เล่นทีมกับเพื่อนได้ครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องเฉนนะ เกมอันดับที่ 3 One Punch Man World ก็ผม คือถ้าพูดถึงเกมมาใหม่น่าเล่นก็หนึ่งในเกมนั้นก็ต้องติดเกมนี้ก็ผม ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณดูอนิเมะอยู่แล้วแล้วก็ชอบไซตามะก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งนี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าเล่นมากๆ แล้วก็อลังการมากๆ แล้วก็ผมเป็นเกมที่ทำให้เราเนี่ยสามารถสวมบทบาทเป็นไซตามะแล้วก็ต่อสู้ได้แบบดุเดือดเลยนะ ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีตัวละครจาก One Punch Man เนี่ยคือเยอะมากๆแล้วก็ผม ซึ่งแน่นอนว่าตัวละครแต่ละตัวจะมี skill ที่อลังการมากๆแล้วก็ผมก็จะมีความสามารถตามตัวละครนั้นเลย ซึ่งภายในเกมคือแน่นอนเราจะได้เล่นตามเนื้อเรื่องก็ผมและเป็นเกมที่มีภาษาไทยด้วยนะฉากต่อสู้ของเกมเนี่ยคือมันดุเดือดมากๆแล้วครับผมคือถ้าคุณเนี่ยจะได้เกมแล้วที่เราสามารถกด skill แบบมันเลยก็ <laughs> นี่เลยครับผม ซึ่งสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมที่เราสามารถเล่นได้แล้วก็จบได้ด้วยคนเดียวก็นี่เลยครับผมคือเราสามารถเล่นตามเนื้อเรื่องได้นะเป็นเกมออนไลน์ต้องที่ไหนก็ผมติดเครื่องไว้ได้เลยน่าเล่นมากๆเลยครับผม
師匠は俺が守る。
เกมอันดับที่2 Garena Unbound ก็ผม คือถ้าคุณอยากจะได้เกมมาใหม่แล้วก็กำลังตามหาเกมแนว Survival หรือว่าเอาชีวิตรอดก็นี่เลยก็ผม ซึ่งนี่เป็นเกมที่เปิดตัวมาไม่นานนี้ก็ผมบอกเลยว่าเกมนี่คือระบบครบเครื่องแล้วก็อลังการมากๆเลยนะ ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี่คือคุณสามารถเล่นคนเดียวก็ได้ แต่เรายังสามารถหาเพื่อนในเกมก็ได้หรือเราจะชวนเพื่อนของเราเนี่ยเล่นด้วยก็ได้เหมือนกันก็ผมคือเกมที่จะบอกเลยว่าเล่นคนเดียวก็สนุกมากๆแล้วก็ผมคือในเรื่องเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะ ซึ่งคุณภาพกราฟิกในเกมเนี่ยคือภาพค่อนข้างสวยก็ผมแบบสวยแบบอลังการมากๆเลยนะสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมแนวชีวิตรอดที่มีภาษาไทยก็นี่เลยก็ผมคือเราสามารถสร้างบ้านครับของต่างๆได้ตามแบบตามสไตล์เกมเอาชีวิตรอดแล้วก็ผมเราต้องเอาชีวิตรอดจากเหล่าซอมบี้แต่ว่าเรายังสามารถต่อสู้กับเหล่าผู้เล่นด้วยกันเองก็ยังได้ก็ผมเป็นเกมออนไลน์ต้องเช่นนั้นนะน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ 1 Drive Division ก็ผม คือถ้าคุณเป็นนักซิ่งแล้วก็ตามหาเกมแนวที่เราสามารถซิ่งรถได้ตามแบบตามสไตล์แบบเราต้องการเลยก็นี่เลยก็ผม ซึ่งเกมมันคือจะเป็นอิสระมากๆเลย คุณสามารถทำอะไรก็ได้ในเกมนี้จะขับรถเล่นหรือว่าอยากแข่งคนอื่นก็ได้เหมือนกันก็ผมก็จะมีพวก AI ให้คุณแข่งอะไรอย่างงี้นะ ซึ่งภายในเกมคือจะมีหลากหลายด่านมากๆให้เราเล่นก็ผมต้องบอกคุณเนี่ยว่าเกมนี่คือภาพค่อนข้างสวยนะ แน่นอนว่าภายในเกมเนี่ยคือจะมีภารกิจให้เราทำด้วยนะสำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยโอ๊ตถ้าไม่มีอะไรทำก็มันจะน่าเบื่อเกินไปก็เกมมันก็จะมีภารกิจให้เราเนี่ยเก็บแต้มเหมือนกันนะเราสามารถทำตามภารกิจได้ก็ผม แน่นอนว่าในเกมก็คือจะมีรถหลายคันให้เราเนี่ยเลือกใช้ด้วยครับผม แต่ก็ถ้าเราไม่อยากทำอะไรเลยก็ได้เหมือนกันนะเพราะเกมนี้เรามีอิสระเต็มที่ที่จะทำอะไรก็ได้ก็ผมเป็นเกมออนไลน์สักชนิดนะ โอเค คลิปไม่ต้องลากันไปก่อนครับผมมาเจอคลิปหน้านะ คือถ้าคุณเนี่ยชอบเกมอะไรในคลิปนี้ หรือว่าจะได้เกมอะไรแนวไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยครับผม ที่สำคัญเนี่ยคือเดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมา ถ้าคุณบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมตอนนี้เลยก็เดี๋ยวผมจะจัดให้คุณเลยครับผมเดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาคุณสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะ จะมีเกมน่าเล่นอีกเพียบเลยครับผมที่ตั้งใจเลือกให้มากๆเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาดูครับผมชิวแค่มาเฟรนบ๊ายบาย กดดูคลิปต่อไปแล้วเจอคลิปหน้านะ